สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาดูบรรยากาศในห้องเรียนของการเรียนภาษาจีนที่ฮางกงต้านะคะแคมปัส 2 บรรยากาศในห้องเรียนนะคะจากตอนที่แล้วเนาะ 30-40 คนนะคะสามารถเรียนได้ในห้องนี้ ซึ่งเพื่อนร่วมชั้นส่วนมากนะคะก็จะเป็นชาวรัสเซียแล้วก็จูกุมันเนาะเตรียมนั่งเรียนกันเลยลุยบทเรียนแรกๆที่เราเริ่มเรียนพินอินนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เรียนบทสนทนาที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน
王，请坐。
มีแบบทดสอบแบบฝึกหัดให้เราฟัง
喝咖啡吗？
不，谢谢，
ฝึกฟังนะคะ
喝茶吧。
小王。
มีฝึกพูดบทสนทนาหน้าห้องเรียนด้วย
你叫什么名字？我叫。你是哪个人？介绍，写一写介绍啊，然后老师看对不对？啊，然后你就可以星期六、星期日 remember，明白？
แบบเสียงน่ารักมาก เพื่อนๆบรรยากาศโดยรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงสามารถสอบถามมาได้เลยนะ บ๊ายบาย